สวัสดีจ้า พบกันนะคะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเช่นเดิมนะคะ เอาวันนี้เราจะมา Random กันเนาะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ ไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง ถ้าคุณเชื่อคุณสามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ได้จนจบ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อให้คุณปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟัง พลังงานดีๆ เรื่องราวดีๆนะคะ ของช่องเราใครใจดีหรือว่าถูกใจในการอ่านหรือคำทำนายของเราสามารถให้กำลังใจกันได้ด้วยการกดปุ่ม Super Thanks นะคะเป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กัน เอาวันนี้เราจะมาทำเรื่อง การงาน การเงิน สุขภาพแล้วก็ความรัก การงานการเงินสุขภาพความรักช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เป็น Random นะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ ถ้าตรงก็คือถือว่าพลังงานเราตรงกันอ่ะขอการงานหน่อย5ใบ การงานหน่อย5ใบ การงาน5ใบ การงาน การเงิน ขอการเงิน5ใบ ขอการเงิน5ใบสำหรับผู้ที่รับชมรับฟังคลิปนี้ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนด้วยนะ การงานการเงิน สุขภาพขอสุขภาพของคนที่ผ่านมารับชมรับฟังคลิปนี้หน่อย สุขภาพ5ใบ ความรักขอความรักของคนที่ผ่านมารับชมรับฟังคลิปนี้หน่อย5ใบ การงานการเงินการงานการเงิน สุขภาพความรัก อย่างละ5ใบนะ เรามาดูการงานของคนที่ชมคลิปนี้อยู่หน่อยตอนนี้ การงานโอ้โหการงานถือว่า1เปิดมาดีเลยนะ การงานไพ่สองไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกเลยบางคนอยู่ต่างประเทศบางคนทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นะงานทางไกล ก็ดี งานโซเชียลออนไลน์ก็ดีการต่างประเทศก็ดีการงานมีโอกาสขยับขยายนะมีโอกาสวางแผนมีโอกาสขยับขยายผลงานมีโอกาสขยับขยายเป้าหมายนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ เด่นต่างประเทศเด่นสื่อโซเชียลเด่นสื่อออนไลน์เด่นงานทางไกล สิ่งที่รอคอยงานที่รอคอยหรือว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่งานที่กำลังวางแผนอยู่เป้าหมายที่กำลัง วางแผนอยู่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะการงานใบต่อไป The Moon เนาะบางคนก็มีสภาวะความกังวลนะแน่นอนเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะ คือในที่ทำงานนะในที่ทำงานหรือแผนการวางแผนในเรื่องงานอาจจะมีแบบ ความวิตกกังวลอยู่บ้างหรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ครุ่นคิดอยู่บ้างหรืออาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่บ้างนะแต่ The Moon ขึ้นมาใบนี้ มองเหมือนว่า ความรู้สึกว่า คุณอาจจะมีความกังวลเอาไว้ก่อนนะแต่คือมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอะนะคนที่ทำงานหรือว่าคนที่อะไรเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากระทบจิตใจหรือว่ามีเรื่องราวให้กังวลหรือว่าให้ไม่สบายใจอยู่บ้างนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะ สี่ไม้เห็นไหมพลังงานดีอะ ไพ่บอกว่าการงานถ้าคุณรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจเนี่ยไพ่บอกว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีมันจะเป็นไปตามแบบแผนที่คุณวางไว้มันจะเป็นไปตามแบบแผนที่คุณต้องการแล้วการเงินการงานในสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยงานที่คุณทำอยู่เนี่ยมีโอกาสนะที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมีโอกาสที่จะสร้าง รากฐานแห่งความมั่นคงให้กับตัวของคุณได้นะ เห็นไหมหนึ่งดาบเห็นไหมคือคุณจะประสบความสำเร็จอะในงานที่คุณทำอะนะคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะถ้ามีปัญหาหรือมีอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจหรือว่าเรื่องที่ทำให้คุณกังวลใจเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่เนี่ย เขาบอกว่าคุณจะสามารถจัดการกับปัญหานั้นได้หรือว่าความไม่สบายใจนั้นได้นะมันจะหมดความเครียดจะหมดความกังวลนะความไม่สบายใจจะหมดสิ้นไปการงานจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะการงานจะราบรื่นดีนะ เห็นไหมสามไม้ คือไพ่เราขอเรื่องการงานเนี่ยไพ่การงานก็ขึ้นมาค่อนข้างดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการงานสิ่งที่คุณทำเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะปัญหามีโอกาสจะคลี่คลายหรือจัดการแก้ไขได้นะอนาคต การวางแผนอนาคตการมองไปสู่เป้าหมายหรือว่าการเขาเรียกว่าการ วางแผนงานเพื่อสร้างเป้าหมายแห่งความสำเร็จและความมั่นคงอาจจะเกิดขึ้นนะคือคุณรอรับสิ่งดีได้เลยนะ สองไม้สี่ไม้ตรงเนี้ยนะคือเหมือนกับว่าการงานของคุณนะจะเป็นไปได้ดีจะราบรื่นนะจะหมดอุปสรรคหรือหมดเรื่องกังวลหรือว่าจะสามารถจัดการแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสมั่งคั่งมั่นคงนะ ต่อไปมาดูการเงินนะมาดูการเงินกันหน่อยว่าการเงินช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง The Empress ขึ้นมาใบแรกเลยนะ The Empress ขึ้นมาใบแรกเลยการเงินนะไพ่ The Empress เนี่ยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์บ่งบอกถึงความมั่นคงนะถ้ามองเรื่องการเงินนะไพ่กองที่2เนี่ย เรา พูดถึงเรื่องการเงิน สำหรับคนที่ชมคลิปนี้อยู่เนี่ยไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสนะ รากฐานแห่งความมั่นคงทางเรื่องการเงินมีโอกาสอุดมสมบูรณ์มีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสขยับขยายฐานะ มีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้นนะถ้าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะถ้าเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าพูดถึงในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาบอกให้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะจะหนุนนำให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะ การเงินมั่งคั่งร่ำรวยนะ The Empress ใบต่อไป10ถ้วยเห็นไหม คือต้องพูดเลยการเงินเนี่ยมีโอกาสได้รับข่าวดีในเรื่องการเงินนะสำหรับคนที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะใครรอข่าวดีเรื่องการเงินอยู่ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องการเงินไพ่10ถ้วยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์บ่งบอกถึงความสุขบ่งบอกถึงความเจริญก้าวหน้าบ่งบอกถึงข่าวดีที่กำลังจะเข้ามานะ มาดูใบที่3เห็นไหมการเงินเนี่ยมีโอกาสนะมีโอกาสที่คุณจะได้เงินคุณจะโชคดีเรื่องการเงินนะได้เงินจากการทำงานได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เงินจาก การ support ก็ได้นะหรือว่าคือมันเป็นสิ่งที่ได้เงินในส่วนที่สมควรจะได้ในส่วนที่มันจะต้องเป็นของคุณเห็นไหมเงินแห่งความถูกต้องเงินแห่งความยุติธรรมเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะจากดวงชะตาของคุณไพ่6เหรียญคือไพ่การเงินที่คุณกำลังจะได้รับนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวดีเรื่องการเงินมานะ เอาโห8เหรียญ เขาบอกว่างานที่คุณทำอยู่เนี่ยเห็นไหมมันสอดคล้องกัน กองนี้การงานการเงินสุขภาพความรัก เขาบอกว่าช่วงนี้การเงินเนี่ยจะมาจากการงานนะมาจากการงานสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่นะคุณเป็นคนขยันเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จเขาบอกว่าในสิ่งที่คุณตั้งใจทำอยู่เนี่ยอาจจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินคุณมีโอกาสได้รับเงิน จากสิ่งที่คุณทำนะโอ้โหใบต่อไปนะใบที่5เป็นไพ่6ไม้เท้าความสำเร็จ การเงินจะมาจากงานนะการเงินจะมาจากงานแล้วเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะจะมีฐานะการเงินที่ดีขึ้นนะมีโอกาสสมหวังในเรื่องการเงินมีโชคมีลาภเรื่องการเงินมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะมีสิ่งดีเรื่องการเงินเกิดขึ้น ต่อไปขอดูเรื่องสุขภาพนะสุขภาพของคนที่ชมคลิปนี้หน่อยเป็นอย่างไรบ้างไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ระวังอารมณ์นะระวังอารมณ์ระวังความเครียดระวังความใจร้อน ระวังอารมณ์ที่ เขาเรียกว่าอารมณ์ฉุนเฉียวอาจจะเป็นในช่วงที่คุณแบบโกรธง่ายหรือว่าใจร้อนหรือว่าเครียดง่ายอะไรอย่างเงี้ยระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะ ใบต่อไปเป็นไพ่ เด็กถือดาบเด็กถือไม้เด็กถือไม้สุขภาพ สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงนะ แค่ไพ่แค่เตือนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความใจร้อนหรือว่าการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงเห็นไหมคือ ต้องบอกเลยถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรเรื่องสุขภาพไพ่บอกว่าสุขภาพก็จะปกติแข็งแรงแต่ถ้าใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสุขภาพด้านใดก็ช่างนะไพ่บอกว่าสุขภาพมีโอกาสดีขึ้นนะมีโอกาสดีขึ้นมีโอกาสแข็งแรงขึ้นนะ โอ้โหไพ่ The World เนี่ยเห็นไหมคือมันเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะมันเป็นพลังงานที่จะบ่งบอกถึงว่าเนี่ยสุขภาพเนี่ยดีไม่มีปัญหาอะไรนะไพ่เตือนระวังอารมณ์ระวังการตัดสินใจระวังการใจร้อนอะไรประมาณนี้เฉยๆนะสุขภาพไม่น่าจะมีปัญหานะสุขภาพไม่น่าจะมีปัญหานั่นแหละระวังอารมณ์ระวังความเครียด ระวังสิ่งที่คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรอย่างนี้เฉยๆอ่ะคืออาจจะเป็นสุขภาพใจอ่ะคุณอาจจะเครียดอาจจะ ไม่สบายใจหรืออาจจะกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยส่วนสุขภาพด้านอื่นๆนี่ไม่น่าจะวิตกไม่น่าจะมีปัญหาอ่ะต่อไปดูเรื่องความรักหน่อยความรักเป็นอย่างไรนะความรักเป็นอย่างไรความรักช่วงนี้มีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะความรักช่วงนี้ก็บางคนต้องการความชัดเจนนะต้องการความชัดเจนจากคนรักต้องการสถานะที่ชัดเจนจากคนรักหรือ ตรงเนี้ย คือภายในเรื่องความรักเนี่ยเตือนนะเตือนเรื่องความรักนิดนึงระวังอารมณ์ระวังการเขาเรียกว่า หัวร้อนใส่กันนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคน กล้าคิดกล้าพูดกล้าทำคุณเป็นคนชอบความเขาเรียกอะชอบความชัดเจนนะแล้วเป็นคนที่ชอบความตรงไปตรงมา นะระวังความตรงไปตรงมาเนี่ยจะทำให้แบบ แฟนหน่อยได้น้อยใจได้อะไรประมาณนี้ ใบต่อไปสองเหรียญสองเหรียญก็คือความกังวลความคิดความสับสนนะคือบางคนเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าคือหนึ่งเลยอารมณ์นะแล้วก็คำพูดที่ตรงไปตรงมาคือไพ่ความรักเตือนว่าให้ปรับจูนความเข้าใจกัน ถ้าใครมีปัญหากับแฟนหรือว่าใครไม่มีความเข้าอกเข้าใจกับแฟนหรือว่ามีการน้อยใจกันหรือว่าคุณอาจจะพูดตรงเกินไปหรือว่าคุณอาจจะเป็นคนแรงในระดับหนึ่งก็ได้นะราชินีดาบทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าอาจจะกระทบกันอาจจะกระทบกันได้นะระหว่างคู่ของคุณนะไพ่เตือนบอกว่าให้ปรับจูนความเข้าอกเข้าใจกันใครมีปัญหากันมีโอกาสปรับจูนความเข้าใจกันในเรื่องความรักช่วงนี้นะความรักก็เหมือนกับว่า ถ้าคนที่มีคู่ก็นั่นแหละค่อยปรับตัวปรับจูนความเข้าใจกันนะส่วนถ้าใครถ้าไม่มีปัญหากันก็คือว่าความรักก็จะเรื่อยๆปกติดีนะเห็นไหม5ไม้กับ4ดาบทีนี้มาดูหน่อยสำหรับคู่ที่มีปัญหา สำหรับคู่ที่มีปัญหามีโอกาสนะที่จะเคลียร์ใจกันมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันนะคู่ที่มีปัญหาคู่สำหรับความรักนะสำหรับคู่ที่มีปัญหาหรือว่ามีความไม่เข้าอกเข้าใจกันหรือว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันหรือว่าอาจจะถกเถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างจะมีเขาบอกว่าคือหนึ่งเลยไพ่เตือนอะไรคือให้นิ่งนะนิ่งแล้วค่อยๆปรับความเข้าใจกันค่อยๆจูนความคิดกันนะ สำหรับเรื่องคนที่โสดคนโสด อันนี้เตือนคนที่มีปัญหาสำหรับผู้มีคนมีคู่นะส่วนคนที่ไม่มีปัญหาก็เรื่อยๆปกตินะแต่ระวังอารมณ์แล้วก็ระวังคำพูดที่ตรงไปตรงมาอะไรอย่างนี้ที่จะไปขัดอกขัดใจคู่ของคุณได้สำหรับคนโสดคนโสดช่วงนี้นิ่งหน่อยนะคนโสดช่วงนี้นิ่งหน่อยนะคนโสดความรักยังไม่เด่นนะ คนโสดความรักยังไม่เด่นนะช่วงนี้นิ่งๆหน่อยปกติไปนะใช้ชีวิตแบบทำงานหาเงินไปนะไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าคนโสดก็คือความรักยังไม่มีแนวโน้มที่จะเป็นจุดเด่นที่จะเข้ามาในช่วงนี้โอเคนะการงานการเงินสุขภาพความรักวันนี้ไพ่อยากบอกคุณ ประมาณนี้ในช่วงนี้นะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาคุ้มครองโชคดีนะคะสวัสดีจ้า